ครับผมวันนี้วิทย์ภูเขียวนะครับ ก็ได้มีโอกาสมาเปิดราคาควายนะครับอยู่โซนทางเกษตรครับ สำหรับเมื่อนี้วิทย์ภูเขียวมาทางโซนเกษตรนะครับ เมื่อนี้มีโซนควายแม่ลูกโคมแม่ลูกนะครับเด้อ เดี๋ยวมาเปิดให้ พี่น้องบ้านเฮาได้พิจารณานำกันครับผมนะครับ เอาเพราะว่าหลายครับผมไปพ้อกับเจ้าของควายเพิ่นเลยครับ เอา หวัดดีครับหวัดดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับผมแนะนำพันซื้อจักหน่อยครับผม
คือยศครับอยู่ตำบลบ้านบัวอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิครับ
ครับผม
ครับ
เมื่อนี้เฮามีควายโคมแม่ลูกเนาะครับเนาะ
ครับ
เอา ควายเฮามัน มีเป็นจังไดมาไดเว้าสู่พี่น้องเฮาฟังเหรอ
เป็นติดเสื้อสายเพชรอุดรครับเนื้อหนังดีครับสูงร้อยสี่สิบ
เอ่อ ครับผม
ครับประกันบวกลบ ประกันไว้ที่ร้อยสามแปดละครับร้อยสี่สิบเต็มเต็มประกันไว้ที่ร้อยสามแปดครับ
สูงร้อยสี่สิบ ครับผม ที่เฮา ครับผมที่เฮาวัดเมื่อกี้เนาะ
ครับมันขึ้นไปแล้วครับ
ร้อยสี่สิบ
สี่หามืออีกสิบก็มือกับผสมเลือกมาเลยครับเลือกผสมมาเลย
โอ้ตอนนี้สถานะท้องว่างบ่ครับ
ครับครับลูกไซส์สองเดือนครับ
ลูกชายเป็นลูกของผู้ใดเนาะครับนี่
เป็นลูกของเจ้าสันครับแต่ว่าใบย้ายแล้วมันไปกับน้ำสั้น
โอ้
ฝนตกชุกไรอ่ะ
ตัวเยอะตัวสูงดีเนาะ
ครับ
แข้งขาดีครับผม ลูกเจ้าสั้นนะครับเด้อนะครับ เป็นลูกเจ้าสั้น แต่ย้ายเพิ่นเฮ็ดใบหายครับผม ได้ยักเดือนครับนี่
สองเดือนกว่าครับย้ายแล้วว่าไปไปกับน้ำก็ลูกบักสันสั้นย้ายแล้วว่า
โอ้ แข้งขาใหญ่ครับผมแข้งขาใหญ่ลูกเจ้าสั้นนี่เขาสิไป ไปเจริญเติบโตไปซัดช่วงที่เป็นบ่าวเด้อครับเด้อ โครงสร้างนี่สิไปแตกช่วงช่วงเป็นบ่าวระเบิดโครงสร้างช่วงนั้นครับผม แต่แต่ตอนนี้แข้งขามาดีครับผม เป็นตัวเยอะตัวสูงนะครับ เอาเฮาเฮามาเบิ่งรายละเอียดในตัวแม่ ก่อนครับบัดนี้ เอาเว้าต่อสร้างเว้าต่อ
ครับ
ควายเฮาเป็นใด
ตาแต้มแก้มจ้ำนี้ครับ
ครับผม
แม่ติดสายเพชรอุดรครับ
ครับ
แต่อย่างนี้สายมูลาติดบ่หลายเปอร์เซ็นต์หรอกครับ
ครับผม อ่ะเว้าไปแล้วครับ
ได้ความสูงครับเนื้อหนังดีเป็นกล้วยสวมตื้นครับกินอิ่มเร็ว
เออเอา
อ้วน ดีครับเนื้อหนังสายเพชรอุดรไม่ต้องห่วง
อืมเว้าสู่พี่น้องเฮาก่อนเฮาฟัง
ความสูงร้อยสี่สิบ ไปพอพันธุ์ดีๆงามครับตัวไหนแม่ใหญ่
หายากเด้อครับควายอั่นสูงร้อยสี่สิบซุมื้อนี้นะครับเพิ่นเก็บเบิดแล้วอยู่ในฟาร์ม อยู่ในบ้านเฮาก็ได้
ครับเปิดตำบลนี่ก็หายากครับ ร้อยสี่สิบเลย
แต่ก่อนคันว่าร้อยสี่สิบโอ้คือเตี้ยแท้เพิ่นว่าบัดทีนี้มันบ่แม่นควายเตี้ยเด้ร้อยสี่สิบซุมื้อนี้ ราคานี่ก็ ก็แค่สองแสนขึ้นแล้วครับ
แสนเจ็ดหมื่นต่อรองเลยครับ
โคมนี่เปิดหลายหลายปานใดก็ครับ
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทต่อรองได้ครับผม
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทครับผมนะครับ
ครับต่อรองได้ต่อรองได้ โอ้ถือกันกับตัวร้องได้หลายครับเอาไปเป็นแม่บ๊อบ
ครับผม เอาขอเบอร์ครับผมขอเบอร์
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
เจ็ดสี่ศูนย์
เจ็ดสี่ศูนย์
หกห้าสี่ห้าครับ
หกห้าสี่ห้าครับผม
ครับผม
ช่างยนต์นะครับเด้อช่างยนต์เกษตรครับผม ก็เคยมาเปิดให้เล่าเที่ยนึงครับผม เอาเปิดให้เล่าเที่ยนึงแล้วล่ะ อันนี้เที่ยที่สอง เอาถ้าผู้ใดหาควายโครงสร้างใหญ่ๆครับผม โครงสร้างสูงร้อยสี่สิบ เป๊ะเลยครับที่ผมวัดกับช่างเล่าเมื่อกี้นี่แต่ช่างเราประกันให้ร้อยสามสามสิบแปด
สามเก้า
สามแปดสามเก้าส่วนที่เหลือนั่นก็
สี่สิบ
ให้เป็นกำไรของผู้ซื้อนะครับ ถ้าผู้ใดได้ซื้อขายกันไปแล้วนะครับแต่ควายนี่สูงร้อยสี่สิบแท้ๆละ
เต็มครับร้อยสี่สิบเต็มเต็ม
ผมวัดเมื่อกี้นี่แต่เราประกันไว้ร้อยสามแปดสามเก้าครับผม นี่คือลูกไส้เด้อครับเด้อ เอาถ้าผู้ใดสนใจก็อย่าซ่าครับผมอย่าซ่าให้โทรมาหา ช่างยนต์เราได้นะครับควายเกียรตินี่ ความสูงซ้ำนี่โครงสร้างซ้ำนี่ผมว่ามันหายากแล้วซุมื้อนี้ครับผม
เกษตรสมบูรณ์นะครับเด้อ
อยู่อำเภอเกษตรสมบูรณ์ครับผม เอาขอเบอร์แค่นึงครับผม
ศูนย์แปดเก้าเจ็ดสี่ศูนย์หกห้าสี่ห้าครับ
เอาครับผม
อยู่ใกล้กับมาเบิ้งตัวจริงนะครับเด้อป้ามา
ครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้เนาะช่างยนต์เนาะ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ลำตัวยาวดีเนาะ ลำตัวยาวดีได้โครงสร้างควายตัวนี้ คันมีท้องเป็นตาเบิ่งก็ดีได้อควายนี่ มีท้องนี่สิหนาสิใหญ่